กูไม่ได้เฮียมันก็ไอเฮียแต่ตอนนี้แม่มึงกลัวปูกูถือ เอ เค สี่เจ็ดอย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical ถ้าเกิดผมทำคุณปวดจนทนไม่ไหวผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมโกนัย Racing หรือว่าโกนัยบรายยุนอีกแล้วนะครับก็มีหลาย ๆ ท่านทักเข้ามานะครับผมเกี่ยวกับเรื่องรถป๊อปนะครับผมแล้วก็ตอนนี้รถป๊อปกระแสค่อนข้างแรงนะครับตำรวจจับหมดนะครับผมถ้าคนช่วงนี้อ๋อถ้าใครขี่รถป๊อปก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมทุกคนเพราะช่วงนี้รถป๊อปผมก็ยังอยู่ในโรงพักอยู่เลยตอนนี้ยังออกมาไม่ได้นะครับผมทุกคนถ้าใครมีรถป๊อปมันเก็บไว้ในบ้านอย่าออกมาขี่เล่นนะครับผมทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังจ้องอยู่ตอนนี้รถป๊อปผมก็อยู่ใน เมืองชลนะครับผมอยู่สภ.ชลบุรีนะครับผมตอนนี้ก็ยังเอาออกไม่ได้เลยผ่านมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะครับผมทุกคนก็ยังอยู่ใน ที่เก็บของกลางอยู่เลยนะครับผมทุกคนเอาโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีหลายๆท่านทักมานะครับผมบอกว่า พี่โกนัยครับอะไหล่รถป๊อปแพงไหมครับนู่นนี่นั่นทำรถป๊อปราคาแพงไหมนู่นนี่นั่นอันนี้ผม อันนี้ผมจะมายกตัวอย่างเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับผมทุกคนก็คือวันนี้มีลูกค้าไปสั่งอะไหล่แต่งมานะครับผมทุกคนก็คือพวกชุดข้าง oversize นะครับผมทุกคนชุด oversize ก็คือหมายถึงว่าสมมติว่าชาม ชามปกติประมาณสักร้อยมิลสมมุตินะชามชามนอกชามในชามหน้าเนี่ยปกติประมาณร้อยมิลแต่ oversize นี่ประมาณร้อยห้าสิบมิลนะครับผมทุกคนก็คือมันใหญ่ขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นทั้ง torque ลง torque หลังสปริงทงสปริง torque มันใหญ่ทุกอย่างทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นเขาก็เลยเรียกว่า oversize นะครับผมทุกคน อันนี้เซตนี้ก็สั่งมาก็ประมาณ หกพัน กว่าบาททุกคนเฉพาะ ได้ของไม่กี่อย่างนะ หกพัน เนี่ยก็คือผมจะเอามาให้ทุกคนดูเลยก็คือนี่ เห็นไหม อันนี้ของ Stage Six นะครับผมทุกคนอันนี้ชุดมิด oversize ของ Stage Six อันนี้ก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับผมประมาณพันสอง ประมาณพันสองนะครับผม Stage Six อันนี้นะ อันนี้คือเม็ด oversize ตัวนี้คือเม็ด oversize ก็ประมาณพันสองนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูคร่าวๆนี่ก็จะประมาณนี้อันเนี้ยสามารถถอดออกได้เป็นพลาสติกนะครับผมสามารถถอดพลาสติกแล้วก็เปลี่ยนถ่วงน้ำหนักได้ตามไซส์เลยตามขนาดเลยก็คือถอดพลาสติกตัวเนี้ยตัวสีดำเนี่ยแล้วก็เอามาครอบตัวใหม่ได้เลยโดยใช้พลาสติกเดิมแต่วงในเป็นน้ำหนักใหม่นะครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็น oversize พวกอ่าเม็ด oversize นะครับผมของ Stage Six อันนี้ก็ประมาณพันสองนะครับผมทุกคนนี่ตัวนี้ประมาณพันสอง อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมใส่พวกอ่าเครื่องร้อยนะครับผมพวก บี ดับเบิลยู ร้อยพวกนี้พวกแกนร้อยพวกนี้นะครับผมทุกคนตัวนี้ นี่ พันสอง ราคาชิวๆแล้วก็นี่ สายพาน Maroczy นะครับผมทุกคน อันนี้ก็ oversize เหมือนกันตัวเนี้ย ตอนนี้เป็นของประเทศอะไรวะเนี่ยอิตาลีหรือเปล่าวะ Maroczy น่าจะอิตาลีนะครับผม ไม่อิตาลีก็สเปนอะมีสองอย่างผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะใช่อิตาลีนะ เพราะว่าสายพานโมเลซี่ นี่ครับผมสายพานโมเลซี่ อันนี้ก็ราคา พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ราคา เพราะว่ามันเป็น oversize ตัวเนี้ยใส่กับ อ่า บี ดับเบิลยู นะครับผม บี ดับเบิลยู กับแกนร้อยนะครับผมทุกคน เป็นของพวกเครื่อง ห้าสิบ ก็มีนะครับผม เครื่อง เครื่อง ห้าสิบ เครื่อง เก้าสิบ ก็มีนะ เป็นของโมเลซี่นะครับผม แล้วก็ชามของโมเลซี่เหมือนกันทุกคน นี่ เราก็จะมีตัวกดชาม มีสปริง torque แล้วก็มีชามหน้านะครับผม แล้วก็เป็นลูกยาง ลูกยางตัวกดชามนะครับผม ชุดนี้ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับผมทุกคน แล้วแต่ที่ แล้วแต่สถานที่ที่ที่เขาขายนะครับผม แล้วแต่นะ ราคาก็จะไม่เหมือนกันสักร้านหรอก ราคา อันนี้ผมก็บอกราคาไปแบบคร่าวๆนะ ประมาณ สามพันห้าร้อย นะ เนี่ยสายพานโมเลซี่ มีบาร์โค้งบาร์โค้ดครบ อันนี้แท้นะครับผม จากอิตาลี โมเลซี่ อืม อิตาลีแหละ ถูกแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคน เซตเนี้ยหมดไปก็ประมาณ หกพัน ไปปลายๆนะครับผม ชุดเนี้ย สามอย่าง หกพัน ไปปลายๆถ้าใครสนใจก็ทัก Facebook ผมมาได้เลยนะครับผม คมกิจทวงเงินนะครับผม จะเอาเป็น oversize หรือว่าจะเอาเป็นเซตธรรมดาก็มีนะครับผม แล้วก็พวกชามลงชามหน้าสตรงสเตจก็มีนะครับผม สามารถเบิกได้นะครับผม เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อน แล้วเรามาพูดถึงรถป๊อปกันต่อนะครับผม รถป๊อป ถ้าใครมีโอกาสไปทำสัมปทานมิตรไปทำไว้เลยนะครับผมทุกคน มันจะดีสำหรับเรามากเลย เพราะว่าถ้าไปทำเป็นสัมปทานมิตรเป็นชื่อเรา แล้วแล้วเวลาเราโดนจับโดนอะไรเนี่ย เราสามารถเอาออกได้เลย ยกเว้นไปแว้นหรือว่าไปหมอบ ถ้าโดนจับคือติดคุกเลยนะครับผมทุกคน ติดคุก สี่สิบห้า วัน ยึดรถ ทั้งติดคุกทั้งยึดรถ ถ้าไปหมอบนะ ถ้าไปแว้นนะครับผม หรือถ้าไปขี่เจาะจับกลุ่มรวมตัวกันเนี่ยเกินห้าคัน เขาก็เอา เขาก็จับนะครับผม ถ้ามีคนแจ้ง เขาก็จับ ก็สรุปว่าจับไปก็ ตอนนี้ก็รถยังเอาออกไม่ได้เลย เพราะว่าผม ผมพวกผมไม่ได้ไปแว้น พวกผมไปนั่งเล่นคุยกันเกี่ยวกับเรื่องรถนี่แหละ แล้วก็ตำ มีคนแจ้งไปนะครับผม ว่าผมจับกลุ่มก็สรุปแล้วโดนไปสิบกว่าคันนะครับผมทุกคน แต่รถที่มีทะเบียนตอนนี้เอาออกมาแล้วสองคัน นอกนั้นรถป๊อปหมดเลย แปดคัน ตอนนี้ยังอยู่ในโรงพักอยู่เลย ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่ใครที่เล่นรถป๊อปอยู่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมทุกคน ถ้าใครมี ถ้าใครมีแล้ว ไม่ขี่ยกขึ้นบ้านเลย ยกเก็บไว้ในบ้านเลย เพราะช่วงนี้มันอันตรายมากทุกคน อันนี้ก็ฝากทุกคนด้วย อ่าโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดไน Racing หรือว่ากดในบรรลัยยนต์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กูไม่ได้เฮี้ยมาจากไอหีบแต่ตอนนี้เมียมึงกลัวปูกูถือ เอ เค สี่เจ็ดอย่ามา ดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical แต่เกิดผมทำคุณปวดจนทนไม่ไหวผม